ร้องได้
คชาเต้นได้เพลงนี้
เดี๋ยว
เอา
ไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
เฮ้ย ไอ้คำว่าเต้นนี่มันเกี่ยวกับสุขภาพเหรอ เมื่อกี้แน่นอกใส่ซะเต็มเลย
โอ้โห มันหมดตั้งแต่ตะกี้แล้ว
ใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมอบเวทีต่อให้กับสี่หนุ่มเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ชาทำปากจู่อีกแล้วอ่ะ
ต่อไปแล้วครับ เรียงมาแล้ว1 2 3 4เพลงอะไรดีครับ เนื้ออาจจะไม่แม่นนะครับแต่จะทำสุดฝีมือแน่นอน